เวฟเอสหัวเถิกนะครับ เล่มชุดโอนครบภาษีคาดเกินนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่พ่วงไม่เชื่อมสเตอร์นะครับ เรือนไม้ขึ้นครบนะครับ สวยนะ เห็นชัดหมดนะครับ ระบบไฟติดนะครับ เครื่องเดิมเงียบนะครับ มีคลัตช์ลื่นนิดๆตอนออกตัว รถเดิมนะครับ ปั้นง่าย เครื่องเดิมนะครับ ไม่ตอกไม่แปะ